องค์การอนามัยโลกออกมาเปิดเผยนะฮะว่าปีที่ผ่านมาจำนวนผู้ป่วยไข้เลือดออกทั่วโลกมีจำนวนมากกว่า 5 ล้านคนแล้วก็เสียชีวิต 5,000 กว่าคนครับ China Media Group รายงานนะครับว่าข้อมูลจากองค์การอนามัยโลกหรือ WHO ชี้ว่าปีที่ผ่านมาครับมีผู้ป่วยด้วยไข้เลือดออกทั่วโลกมากกว่า 5 ล้านคน มีการระบาดใน 15 ประเทศในทวีปแอฟริกา พร้อมกันนี้ WHO ยังเน้นย้ำด้วยให้เห็นถึงจำนวนผู้ป่วยด้วยไข้เลือดออกที่เพิ่มสูงขึ้นทั่วโลกจนทำให้เกิดความกังวลด้านสาธารณสุขโลกมากยิ่งขึ้น รายงานระบุด้วยนะครับว่าปีที่แล้วเนี่ยมีผู้เสียชีวิตจากไข้เลือดออก 5,500 คน และจำนวนผู้ติดเชื้อในทวีปแอฟริกาในปีที่ผ่านมาก็เพิ่มขึ้นถึง 9 เท่า ถ้าไปเทียบกับเมื่อปี 62 นะครับ โดยใน 15 ประเทศในทวีปแอฟริกานั้นมีการลงทะเบียนผู้ที่สงสัยว่าป่วยด้วยไข้เลือดออก 170,000 กว่าราย รวมทั้ง 70,000 กว่ารายที่ยืนยันว่าป่วยด้วยโรคนี้นะครับและมีผู้เสียชีวิตรวม 753 คน ซึ่งบูกินาฟาโซนี่เป็นประเทศที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดจากการระบาดของไข้เลือดออก มีผู้ติดเชื้อถึง 85% ของจำนวนรวมผู้ติดเชื้อในทวีปแอฟริกาเลยนะครับ แล้วก็ยอดผู้เสียชีวิตเนี่ยมากถึง 91% ของจำนวนผู้เสียชีวิตในทวีปแอฟริกา WHO ย้ำด้วยครับว่าความสามารถในการตรวจหาเชื้อให้เจอแต่เนิ่นๆที่มีอยู่อย่างจำกัดก็เป็นปัจจัยที่ทำให้ผู้ติดเชื้อมีจำนวนเพิ่มสูงขึ้นครับ